วิธีการสังเกตว่า สถานที่ใด มีเทวดาอาศัยอยู่ การมีอยู่ของเหล่าเทพ อมิสมานกาย ในหลายๆระดับ คือตัวพิสูจน์การมีอยู่ของชีวิตหลังความตาย บางคนเสียชีวิตเพราะวิบากกรรมตัดรอน ทำให้เสียชีวิตก่อนกำหนด ก็มักจะไปเกิดเป็นสัมภเวสี จนกระทั่งหมดอายุขัยที่กรรมกำหนดไว้ หากบุคคลใด มีจิตเป็นกุศล ด้วยผลบุญ ก็ไปเป็นกายทิพย์ชั้นสูง แต่สิ่งเหล่านี้คือกายหยาบ สัมผัส และจับต้องด้วยตาเปล่าไม่เห็น แต่ในบางครั้งบางเวลา จิตมีความเสมอกับภพภูมิ ด้วยอำนาจแห่งสมาธิก็ดี โดยอำนาจแห่งบุญก็ดี ท่านผู้ฟังคะ วันนี้ เราจะมา พูดถึงอาการที่จะปรากฏขึ้น หากสถานที่ใด มีเหล่าเทวดาสิงสถิตอยู่บริเวณนั้น อาการที่พบได้เหล่านี้คือ มีอาการ ขนหัวลุกชูชัน สถานที่ใด ที่มีมวลกำลังของเหล่ากายทิพย์มาก การสัมผัสที่รับรู้ได้ทางกาย คือขนหัวลุกชูชัน เพราะจิตไปสัมผัสพลังงานเหล่านี้ มันจึงถูกส่งมาในภาวะรูปแบบของปิติ อาการต่อมา รู้สึกถึงการสัมผัสทางกายภาพ เช่นการแตะเนื้อต้องตัว การได้ยินเสียงเรียก เสียงหัวเราะ ดนตรี เสียงโหยหวน ในกรณีรุนแรง ก็อาจจะเกิดการถีบ การเตะ เรียกว่า ผีผลัก อาการเหล่านี้มักจะเป็นกายทิพย์ที่มีมวลพลังสูง ในระดับหนึ่ง อาการต่อมา เกิดการสิงสู่วัตถุสิ่งของ ในบางครั้ง สิ่งของอาจจะขยับไปมาเอง หรือคนคนหนึ่งใกล้เรา อาจจะมีอาการที่แปลกประหลาดไป เช่นมีอาการร้องไห้ ตาเขม็ง น้ำเสียงที่เปลี่ยนไป บางครั้งอาจเป็นไปทางร่างกาย เช่นผมขาวโพลน หากท่านใดสัมผัสอาการเหล่านี้ แล้วสัมผัสได้ในความประสงค์ร้าย ก็ขอให้นึกถึงพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ครูบาอาจารย์ที่ท่านเคารพ แล้วทำจิตให้เกิดเมตตา แล้วแผ่ไปเถิด วันนี้จะขอเปิดเผย สิ่งที่นางฟ้าเทวดาต้องการ ตอนหนึ่ง ฉันไปจังหวัดอุทัยธานี กำลังจะไปฉันเพล ผีมันมาขออีก ไม่ได้หลับไม่ได้นอน ฉันนั่งนั่ง ผียังมา หลวงพ่อพระราชพรหมยานถามว่า เธอต้องการอะไร ผีตนนั้นบอกว่า ต้องการพระพุทธรูป ต้องการผ้า และอาหารเพียงเล็กน้อย วันนั้นมันมีเวลามันว่างอยู่ ก็เลยถามไปว่า ไหนลองบอกอานิสงส์สิ ฉันเห็นว่าขอแบบนี้ มาเกิน 2-3 พันคนแล้ว ฉันทำให้มามาก ฉันก็ไม่ทราบเรื่องอานิสงส์ ผีนั้นแกก็เลยบอกว่า การได้อาหารนิดหนึ่ง เป็นเหตุให้ผมได้ร่างกายเป็นทิพย์ การได้ผ้า เป็นเหตุให้ผมได้เครื่องประดับเป็นทิพย์ ที่มีพระพุทธรูป เทวดากับพรหม นางฟ้าก็ตาม เขาถือว่าองค์ไหนมีแสงสว่างมาก องค์นั้นมีบุญมากที่สุด เขาถือว่ามีแสงสว่างมาก แกก็เลยบอกว่า การได้พระพุทธรูปไป มีอานิสงส์ทำให้ร่างกายแก มีแสงสว่างมาก เห็นไหม ฉะนั้น เทวดาก็ดี พรหมก็ดี นางฟ้าก็ตาม เขาไม่ถือเครื่องแต่งตัว เขาถือแสงสว่างเป็นสำคัญ และมาถึงหัวข้อที่ว่า คนแบบไหนที่เทวดาไม่เคยให้พร ทำไมคนขอพรเป็นล้านคน แต่เกิดผลบ้างเป็นบางคน ไม่เกิดผลบ้างเป็นบางคน เพราะอะไรกัน การขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เกิดผลส่วนหนึ่ง อาจมาจากบารมีของสิ่งสิ่งนั้น แต่อีกส่วนหนึ่ง และเป็นส่วนสำคัญที่สุด นั่นก็คือตัวคนขอพรนั่นเอง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วสากลโลก เทพผู้บันดาลพรล้วนมากบุญบารมี และมีเมตตามาก แต่ไม่ใช่ทุกคนจะรับพรได้ สิ่งที่ควรทำเป็นอย่างแรก ก็คือปรับตัวเราให้เหมาะสมกับการขอพรนั้นๆ เช่นหากมีปัญหาในการงาน แต่ยังขาดความอดทน ขาดเมตตาต่อผู้อื่น ยังคิดเอาเปรียบคนอื่น ยังคิดจะโกงทุกวินาที จะเบียดเบียนคนอื่น ขอพรไปก็ไม่ได้ดังปรารถนา คนเราต้องหมั่นทำงานอย่างตั้งใจ ซื่อสัตย์พัฒนาการทำงานให้ดียิ่งขึ้นไป อีกช่วยเหลือทุกคนเมื่อมีโอกาสเช่นนี้ จึงจะเป็นที่รักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอพรสิ่งใดก็สมหวัง หากมีปัญหาเรื่องเงินแต่ยังเกียจคร้าน แต่ยังเอาเปรียบคนอื่น ยังคิดจะพรากประโยชน์คนอื่น ยังไม่มีหัวใจที่จะช่วยเหลือใคร คนแบบนี้ก็ไม่มีทางได้รับพรเช่นกัน ต้องแก้ด้วยการประหยัด มัธยัสถ์ วางแผนในการใช้เงินอย่างถูกต้อง โดยไม่เบียดเบียน เอาเปรียบผู้อื่น ทำบุญทุกครั้งเมื่อมีโอกาส เช่นนี้ก็เป็นที่รักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เช่นกัน ขอพรสิ่งใดก็สมหวังเช่นกัน การทำบุญด้วยทานศีลภาวนา เป็นหนทางในการเชื่อมบุญกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เราต้องมีบุญเป็นของตนเองก่อน จึงจะไปเชื่อมบุญกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ หากใช้สติปัญญาพิจารณาได้เช่นนี้ พรใดที่เหมาะสมถูกต้อง ถูกศีล ถูกธรรม ย่อมเกิดผลแน่นอน เมื่อพูดถึงเหล่าเทวดาแล้ว มาถึงหัวข้อที่ว่า พรหมวิหารสี่ ลงนรกไม่เป็น พรหมวิหารสี่นี่ ถ้ายืนลงในจิตของใคร คนคนนั้นลงนรกไม่เป็น ลงไม่ได้แน่นอน เขาไม่ให้ลง ถ้าลงไป เขาขับขึ้นมา ลงไม่ได้ไม่มีสิทธิ์ ถือว่าอารมณ์ของเราให้ทราบอยู่ให้มี เมตตาจิต เราจะไม่เป็นศัตรูกับใครเลย ในโลก ทั้งคนและสัตว์ เราจะเป็นมิตรที่ดีของเขา แต่ว่าเขาจะเป็นศัตรูกับเรานะ เป็นเรื่องของเขา เราหวังดี แต่เขาหวังร้าย อย่างนี้เราต้องใช้อุเบกขา วางเฉยไว้ถ้าเราพูดกับเขา เขาโกรธ เราก็หยุดพูด เราใช้อุเบกขาตัวร้าย แต่ว่าเราไม่ได้โกรธ กรุณา ความสงสาร จิตคิดไว้เสมอว่า ใครเขาทุกข์ยากลำบาก ถ้าไม่เกินวิสัยของเราที่จะช่วยได้ เราพร้อมที่จะ ถ้าเราช่วยได้ด้วยทรัพย์สิน เราจะให้ทรัพย์สิน ทรัพย์สินไม่มี เราจะให้กำลังกาย กำลังกายให้ไม่ได้ เราให้ด้วยปัญญา แต่ทั้งนี้ ถ้าเขารับความช่วยเหลือจากเรา ถ้าเราให้การช่วยเหลือกับเขา เขาโกรธเรา เราก็ต้องวางเฉย เราไม่โกรธตอบ เราไม่ช่วยเพราะช่วยไม่ได้ ต่อมาคือมุทิตา เราไม่มีจิตคิดอิจฉาริษยาใคร ใครไม่ดีเรายินดีด้วย ถ้าอารมณ์สี่ประการนี้ทรงตัวอยู่จริงๆ ศีลก็บริสุทธิ์ ศีลก็ไม่บกพร่อง ถ้าเราจะทำสมาธิ สมาธิก็ทรงตัว อารมณ์แจ่มใส ไม่มีมัวหมอง ถ้าสมาธิไม่มัวหมอง ปัญญา ก็คือวิปัสสนาก็เกิด เท่านี้เอง คำสอนโดย หลวงพ่อฤาษีลิงดำ วัดท่าซุง